Shape รูปหัวใจ 3D แบบข้างล่างนี้ทำยังไงนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการกด Shift A เลือก Mesh แล้วก็เลือกเป็น Circle ก็คือวงกลมนั่นเองพอเราได้วงกลมเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้เราปรับมุมมองด้านบนโดยการกดตรงตัว Z ตรงนี้ จากนั้นนะครับให้เรากด Tab เพื่อเข้า Edit Mode มันก็จะขึ้นเป็นจุดไข่ปลาแบบนี้ คือถูกต้องนะครับ จากนั้นให้มาด้านบนนะครับ กดตรงนี้ครับให้ขึ้นสีฟ้า แล้วก็ขยับเมาส์มาตรงนี้ ตรง dropdown นะครับ เลือกเป็น Shape จากนั้นก็ทำการ drag ตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็กด G จากนั้นกด Y เพื่อล็อกแกนเส้นเขียวแล้วก็ดึงลงมาเป็นรูปหัวใจแบบนี้แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมาเราก็มา drag ข้างล่างอย่างนี้ กด G แล้วก็กด Y แล้วก็ดึงลงมา จากนั้นก็ให้เรากด A แล้วกด F เพื่อเติม shape เข้าไปนะครับ เท่านี้เราก็จะได้รูปทรงของหัวใจเรียบร้อยแล้วนะครับ